แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแม่บ้านรีวิวจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังโฮลวีททานเองเนาะเป็นสูตรที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการทำนานนิดนึง
เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
สูตรนี้จะไม่ได้เป็นโฮลวีทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะยังใช้แป้งขาวอยู่เนาะก็จะใช้แป้งขนมปังนะคะ หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวงนะคะ หนึ่ง ถ้วยตวงกับอีกครึ่งถ้วยตวงเนาะแล้วก็ใส่แป้งสาลีโฮลวีทแบบชนิดหยาบนะคะอีกครึ่งถ้วยตวงตัวนี้นะคะมันจะทำให้เนื้อขนมออกไปทางหนักๆนิดนึงก็เลยจะใส่แค่ครึ่งถ้วยตวงหรือว่าใครจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้เนาะแล้วก็ยีสต์แห้งนะคะประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะจากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปสักประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะเดี๋ยวเราก็คนส่วนของของแห้งให้มันเข้ากันก่อนเนาะแล้วก็แม่บ้านรีวิวก็จะใส่นะคะเป็นน้ำมันน้ำมันรำข้าวประมาณสัก
หนึ่งส่วนหกถ้วยตวง
แล้วก็วันนี้นะคะความหวานเราจะใส่น้ำผึ้งนะคะทั้งหมดสามช้อนโต๊ะนะคะใครอยากใส่น้ำตาลก็ได้เนาะแล้วแต่เลยไม่ได้ใส่มากนะคะแต่ให้มันมีความหวานนิดๆเองนะคะแล้วก็น้ำเปล่านะคะประมาณสักหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงแต่ว่าให้เพื่อนๆค่อยๆเทลงไปแล้วก็นวดไปด้วยนะคะถ้าเราใส่ทีเดียวเลยเดี๋ยวอาจจะแฉะได้เนาะให้ค่อยทยอยเติมไปแล้วก็นวดไปนะคะเราจะนวดจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะเราจะนำออกจากชามไปนวดบนพื้นเรียบนะคะ เพื่อให้มันสะดวกในการนวดมากขึ้นเนาะ ก่อนนวดก็จะโรยด้วยแป้งนิดนึงนะคะ มันจะได้นวดง่ายแล้วก็ไม่ติดนะคะเราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ ก็นวดจนแบบแป้งไม่ติดมือนะคะ ค่อยๆนวดไปนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ จริงๆแล้วแม่บ้านรีวิวก็ไม่ได้มีความชำนาญในการนวดแป้งขนมปังเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าก็กะกะเอาแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าใครมีเครื่องตีก็สบายไปเนาะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนมันแบบแป้งไม่ติดมือแล้วก็เนื้อแบบเนียนนุ่มนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะต้องพักแป้งนะคะ เอาใส่ชามไว้เหมือนเดิม จากนั้นก็ใช้ผ้าขาวบางนะคะ ชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วก็คลุมไว้แล้วก็เอาไปไว้ในที่อุ่นๆนะคะ สักประมาณ สามสิบ นาที แป้งมันก็จะขึ้นมาอีกนะคะ มันก็จะแบบฟูขึ้นมาอีกเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมานวดต่อนะคะ รอบนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นนะคะ งาขาวงาดำลงไปนะคะ เล็กน้อยเนาะ ใครอยากจะใส่เยอะก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แล้วเราก็จะนวดให้เข้ากันกับตัวแป้งนะคะ แล้วก็ขึ้นรูป สำหรับพิมพ์นะคะ วันนี้แม่บ้านรีวิวใช้เป็นพิมพ์แบบขนาดเล็กนะ ไซส์เล็ก เพราะว่าปริมาณไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ทาน้ำมันแล้วก็เอาแป้งโรยนะคะ แล้วก็ขนมปังที่เรานวดเสร็จนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำไปใส่นะคะ ในพิมพ์เลยค่ะ แล้วก็เราจะพักแป้งเหมือนเดิมนะคะ เอาผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดนะคะ ไปพักไว้ในที่อุ่นๆประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ก็จะขึ้นฟูประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ แม่บ้านรีวิวใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เปิดไฟบนล่างอบไปประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าอย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนด้วยนะ สุกแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เขาแบบอุ่นๆก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ เนี่ยค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลย ข้างนอกมันก็จะแบบกรอบๆหน่อยนะคะ แต่ว่าข้างในจะนุ่มนะคะ ถ้าเราใส่แป้งสาลีโฮลวีทเยอะกว่านี้มันก็จะหนักแล้วก็จะหยาบกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้น สูตรนี้แม่บ้านรีวิวลดแป้งสาลีลงปกติจะใส่เยอะกว่านี้ แต่ว่าอยากจะเอาให้ลูกทานด้วยนะคะ เขายังเด็กอยู่นะคะ ถ้าแบบมันหยาบมากๆ ลูกก็จะไม่ค่อยอยากจะกินนะคะ ก็เลยลองใช้สูตรนี้ดู ก็ปรากฏว่าข้างในมันก็นุ่มใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็รสชาติจะมีความหวานนิดๆนะคะ ใครที่ชอบกินขนมปังก็ลองทำดูนะคะ ถ้ามีเตาอบเนาะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากมากมาย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบเป๊ะเหมือนที่เขาทำขายนะคะ แต่ว่าก็พอทำทานเองได้ สูตรมันแบบเฮลตี้ดีต่อสุขภาพ แล้วก็เราทำกินเองก็ประหยัดไปได้หลายบาทเหมือนกันเนาะ ซื้อเขามันก็ราคาสูงอยู่นะคะ ส่วนธัญพืชเราจะใส่อะไรก็ได้นะตามใจเราเลย เราไปทำกันดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ